สวัสดีครับน้องๆเฟรชชี่ศรีปทุมทุกคนครับ ชาว Comm Art นี่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ก็คือวิทยาการทางด้านสารสนเทศที่พัฒนาไปอย่างมากๆในช่วงนี้ ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะครับอยากจะฝากไว้ครับ 4 อย่างคือ 1. ต้องมีใจรักในสิ่งที่เรียนสิ่งที่ทำนะครับ 2. มีสมาธิแน่วแน่อยู่กับสิ่งที่เราทำนะครับ 3. อย่าเลิกล้มความพยายามอะไรง่ายๆ ถ้าเจออุปสรรคอะไรใดๆนะครับ ไม่ว่าจะด้านการเรียนหรือว่าอะไรก็ตาม และ 4 นะครับ ขอให้มุ่งมั่นศึกษาสิ่งที่พัฒนาก้าวไกลไป ในสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่นะฮะขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนครับ
อยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความ